โอ้โหสองตัวโอ้โห นี่ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆนาๆทุกคนนะครับก็วันนี้ผม จะพาพี่ๆน้องๆออกไป ดักปลาไหลอีกแล้วนะครับ นี่ครับเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นปลานิลย่างนะครับนี่ลักษณะการย่างของผมจะเป็นแบบนี้เลย ผมจะย่างให้สุก สุกจนเกือบไหม้นะครับแต่อันนี้ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ เผอิญหนักมือไปหน่อย แล้ววิธีการตัดเหยื่อผมก็ จะ ตัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเล็กหน่อยนึง ก็ประมาณนิ้วนะครับ ก็ แล้ววิธีการใส่ผมก็จะหยอดลงไปแบบนี้เลย นี่ ผมก็จะใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ แต่ก็ต้องค่อยๆใส่นะครับ ใส่ให้ครบทุกอันก่อนเดี๋ยวจะลืม โอเคครับแล้วก็ตัดเหยื่อต่อ ก็ปลาไหลปลาย่างอันนี้ผมก็จะแช่ตู้ทิ้งไว้นะครับพอย่างเสร็จผมก็จะแช่ตู้ถ้าไม่แช่ตู้เราก็จะสับไม่ได้นะครับมันจะไม่แข็ง พอเราใส่เสร็จ เดี๋ยวครับคอยแป๊บนึง นี่ครับ ใส่ไปทั้งดุนแบบนี้เลย โอเคครับไม่หลงตรงไหนละ พอใส่เสร็จเราก็กดลงไปเลยนะครับนี่ กดแบบนี้เลย นี่ครับ โอเคครับเราไปเจอกันที่ผมจะดักเลยไปครับแล้วเราก็มาถึงหมายแล้วนะครับหมายผมก็จะเป็นป่าผักกระเฉดแบบนี้นะครับ นี่ ก็นี่ผมวางเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งอัน นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะวางเรื่อยๆไปจนถึงนู่นเลยนะครับนู่น เป็นสระแล้วมีป่าผักกระเฉดคุมอยู่ นี่ครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็ขอวางก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้าวางเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับผมก็ดักเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับหมายของผมก็จะเป็น สถานที่แบบนี้นะครับ ดักเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ เรามาลุ้นพร้อมกันเลย โอเคครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลามากูกระบอกปลาไหลแล้วไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรหรือเปล่าไปครับ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีแล้ว โอ้โห มี มีครับ ไม่มีครับ โอ้โห มีครับแต่ตาย ใหญ่ด้วย สุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่ ได้ ไปดูอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ครับมาดูนี่กันอีกนะครับ มีอะไรหรือเปล่า กระบอกนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวกลับไปสรุปที่บ้านเลย โอ้วันนี้ค่อนข้างจะตาย วันนี้ค่อนข้างปลาไหลน่าจะตายเยอะหน่อยครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันที่บ้านเลยไปครับก็ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนี่ กระบอกที่ปลาไหลเข้าผมก็คัดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมเอาไป22กระบอกเข้ามา11กระบอกก็ คนละครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ครั้งที่แล้วที่ว่าผมดักแล้วผมไม่ได้ บอกวิธีการเอาปลาไหลออกจาก รันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำให้ดูเลย ว่าผมเอาปลาไหลออกยังไง ก็วิธีการเอาออกของผมนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะทำเหมือนผมหรือเปล่า ผมก็จะเอามือกดเข้าไปที่นี่เลยนะครับ เนี่ย กดงาแล้วผมก็จะเท ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ เอานิ้วกดไปในงาแบบนี้ กดแล้วก็เทเลย ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว หนึ่งกระบอกผ่านไป แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เอานิ้วกด ที่งาที่ลิ้น คนเขาก็จะชักเอาไอ้ตัวนี้ออกอุ้ยหางโผล่เลย <laughs> เขาจะชักเอาลิ้นออกแต่ผมไม่นะครับ ผมก็จะบีบเลยอุ้ย โอ้โหใหญ่นี่ครับ โอเคครับเหลือบอกสุดท้าย โอ้โหสองตัวโอ้โห นี่ครับ ก็ ผลงานของวันนี้นะครับ3 กิโลน่าจะได้3 โล 4 โล ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หมานครับวันนี้ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ วิถี Prantee พานน้องหรือว่าวิถี Prantee ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ